สวัสดีค่ะ หมอสกายนะคะ วันนี้หมอมาในงานเปิดตัว Radiesse นะคะ ซึ่งเป็น Regenerative Collagen Biostimulator ค่ะ เป็นตัวที่กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะ และเป็นการสร้างเส้นใยตะข่ายผิวเราให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ Radiesse นะคะ ประกอบไปด้วย 30% ของแคลเซียมไฮดรอกซิลแอพาไทต์นะคะ และ 70% ของคาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลสค่ะ ซึ่งตัวแคลเซียมไฮดรอกซีแอพาไทต์นะคะ เป็นสารที่พบอยู่ในร่างกายของเราอยู่แล้วนะคะ ดังนั้น Radiesse นะคะ จึงมีความปลอดภัยสูงเข้ากับร่างกายได้ดีและสลายได้เองตามธรรมชาติค่ะ โดยกระบวนการแรกนะคะ กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน type 1 ได้ถึง 150% กระบวนการที่ 2 กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน type 3 ได้ถึง 130% และกระบวนการที่ 3 นะคะ กระตุ้นการสร้างอีลาสติน คือความยืดหยุ่นของผิวได้ถึง 260% เช่นกันค่ะ กระบวนการที่ 4 นะคะ กระตุ้นการสร้าง proteoglycan นะคะ ซึ่งเป็นสารน้ำในการหล่อเลี้ยงผิวนะคะทำให้ผิวเราหน้าเด้งและดูชุ่มชื้นค่ะ และกระบวนการสุดท้ายนะคะ กระตุ้นการสร้าง angiogenesis ค่ะ คือสารอาหารหล่อเลี้ยงผิวนะคะทำให้หน้าเรามีเลือดฝาดและผิวแลดูสุขภาพดีค่ะ ดังนั้น Radiesse จึงมอบ 3 ผลลัพธ์ที่เหนือกว่าค่ะ คือ healthier younger and longer คือผิวแลดูสุขภาพดี ดูเด็กลง และอยู่ได้ยาวนานถึง 2 ปีหลังจากฉีดเพียงแค่ครั้งเดียวค่ะ สรุป 5 จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ Radiesse นะคะ ข้อแรกนะคะ สะดวกเนื่องจากผลิตภัณฑ์นะคะ อยู่ในรูป syringe นะคะ สามารถพร้อมใช้งานได้ทันทีค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ เป็นที่นิยมเนื่องจากมียอดขายสูงถึง 15 ล้าน syringe ทั่วโลกค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ มีความปลอดภัยสูง เนื่องจากแพทย์ทั่วโลกใช้กันมายาวนานมากกว่า 20 ปี และมีงานวิจัยทั่วโลกรองรับถึง 245 งานวิจัยค่ะ ข้อที่ 4 เป็นผลิตภัณฑ์ที่วางใจได้ค่ะ เนื่องจากผ่านอย.ทั้งยุโรป อเมริกา และที่ไทยค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ถูกใจผู้ใช้จริง สูงถึง 90% นะคะ จากผลการสำรวจหลังจากใช้ 1 ปีค่ะ สกายคลินิกนะคะ เป็นหนึ่งใน100คลินิกแรกที่มี Radiesse พร้อมให้บริการ และแพทย์ทุกคนนะคะ ผ่านการรับรองจากบริษัท Merck Thailand เลยหากใครนะคะสนใจ Radiesse นะคะ อยากมีผิวหน้าที่ดูเด็กลง สุขภาพดีนะคะ และอยู่ได้ยาวนานนะคะ สามารถเข้ารับบริการได้ที่ Sky Clinic ค่ะ